นี้ก็ได้เหรอ ไม่เอาสิ เด็กดูเยอะนะฮะ มิส2022เนี่ยไอ้กลุ่มงานลักษณะเงี้ยฮะ เราไปทำปีแบบ2023รอเลยก็ได้นะฮะ2023รอเลยก็ได้ เนี่ยกลุ่มเนี้ยทำง่ายๆ future therapy ที่เงียบไปนี่คือว่าอ่านผิดนะ ไม่กล้าอ่านออกเสียง <laughs> นะฮะ The Groom Man นะฮะ Groom Man แรง500,000 600,000แต่ไอ้นี่อย่าไปทำนะฮะไอ้เนี่ยมันเป็นแบบ มันเป็นรายการเด็กผมจำชื่อรายการไว้แหละ Groom Drinking Team อันนี้เราเรียงตามนั่นก่อนนะ Buy me beer the end of the dog grooming dog grooming ตัดขนสัตว์มันเกี่ยวอะไรกับ Buy me a beer เดี๋ยวนี้ keyword นี้น่าสนใจอยู่ นี้ก็ได้ เดี๋ยวกลุ่มสควอตเนี่ยเอาจริงผมทำบ่อยแล้วไงเบื่อแล้ว ประเด็นคือเบื่อแล้วแต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้ขายได้ จัดเมอรี่ตืดตืดตืด2023เอาอันนี้ วันนี้แบบ แต่ผมจะทำเป็น2023แทน จัดเมอรี่ตืดตืดองค์ประกอบมันดูไม่ยากไง เลือกเป็น10001ดูหน่อยสิ apply กด done ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด18ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แห่งล้าน Wedding Ring Messenger ตึ๊ดจัดเมรี่จัดเมรี่ ผมจะ search ดูอีกรอบหนึ่งเรื่องของดี result กับ demand เอาให้จริงนะมันก็ ถ้าเราแบบ หวังจะทำงานนี้เมื่อปี 2023 เชื่อไหมว่ามันจะไม่มี จบไหม เพราะว่า มีอยู่แต่ว่า ก็ทำเผื่ออนาคตแหละ ดูก่อนว่ามี demand ขนาดไหนแต่คิดว่าคงไม่มีใครซื้อหรอก ฮันนีมูน คือถ้าทำ22ถามว่าเดือนสิงหาแล้วมันจะมีเวลาที่คนจะมาขอการแต่งงานก็กันยาตุลา เอาจริงอ่ะถ้าถามผมก็คือผมทำ23ไปเลยจองหน้าเลข ฮันนีมูนไว้วี่ตืดตืด ไม่มีหรอกเอาจริงนะ ถ้าจะทำ2023เลย แต่ทำเผื่อไว้นะฮะเพราะว่าแผนผมก็คือผมจะทำ3 Account ปั้นไปพร้อมกันแล้วก็ทำทิ้ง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 ไว้เลย อ่ะมา ส่วนโซนเนี้ย งานไม่ยาก นะจาก20เนี้ยออกแบบเอาจริงนะผม อย่างเงี้ยออกแบบจากแคนว่าทั้งนั้นเลย ไปทำงานดีกว่า เห็นว่าตัวถนัด จริงๆต้องปรับไอ้ตัวนี้ลงนะ StreamYard มาทีไรก็ลืมทุกที เรียงไอ้ตัวเบราว์เซอร์ดีๆหน่อย ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้อ่ะ Custom Size นะครับ 4,500 คูณ 5,400 ก็เราจะออกแบบด้วย Canva สัก 10 ลาย แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปทำ Affinity บ้าง ทำ Photoshop บ้าง Illustrator บ้างเนาะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ใช่ว่าใช้แต่ Canva อะไรเงี้ย วางง่ายๆนะครับ วางปุ๊บ ปุ๊บวางเป๊ะ Ctrl C Ctrl V ไปรีหาฟอนต์หน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ อย่างลายเสื้อตัวนี้เห็นไหม หลักๆเขาก็จะออกแบบเป็นลายสีดำแต่เราจะออกแบบเป็นลายสีขาว แต่ที่จริงมันก็มีสีขาวนะ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ลายสีขาวเหมือนกัน เว้ย ตรรกะนี้ใช้ไม่ได้ แบตเบอรี่ so far so good เพิ่งลงอันนี้เพิ่งลงเมื่อกรกฎาคม ถ้าถามเนี่ยคือคนเนี่ยเตรียมจองกันเนี่ยคือจองกฐินตั้งแต่ช่วงนี้เห็นไหมกรกฎานี่ลงกันหมด July เนี่ย August นี่ยังไม่มีใครทำนี่เขาลงเขาจองกฐินไอเขาจองกันจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วอะ เนี่ยจองพื้นที่กันเร็ว อันนั้นหมายว่างาน2023อ่ะรีบทำเลย รีบทำได้เลยแต่ถามว่ายอดมันจะมาไหมนู่นน่ะกันยานั่นแหละถึงจะมาจริงๆจังๆ ฟอนต์กับดูสวยๆนิดนึง ตัวนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็ทำให้มันเป็นตัวใหญ่ ปวด just ออกก่อน เมลี่ มีฟอนต์ไหนน่าสนใจบ้างอันนี้คือฟอนต์ดาดๆเลยนะฟอนต์จาก Canva เลยไม่ได้เอามาจากเครื่องผมเลยอย่างเงี้ย Creative Fabrica นะครับใครมีโอกาสก็ไปนั่งโหลดฟอนต์บ้างนะฮะ ผมจะใช้ตัวนี้ วางแล้วผมจะเอาไอ้ตัวนีออนเนี่ยมันจะมีนีออนอยู่ตัวนึง ที่ผมสนใจมัน นี่นีออนอีกตัวหนึ่งตัวไหนว่า อีนีออนตัวนี้ก็ได้นะครับ พอมันใส่สีขาวมันสว่างไง มาหานีออนแบบโทนแบบมืดๆนิดนึง ดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวนะ ขอเก็ตไอเดีย มันจะมีอยู่สองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ออก คำถามนะถ้าเอาทำสีขาวเนี่ยสีดำเนี่ยดูไม่ work ละ เปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า อย่างเงี้ยแหละผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะ <laughs> ดูสิ พอดำปุ๊บได้แฮะ ดำแล้วได้ แต่ไอตัว just เนี่ยมันอ่านไม่รู้เรื่องตัว G ไอตัว J อ่านไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ไม่ work ทำหมดแล้วนะ ปรับหาใหม่นะ อย่างนี้สิ อย่างเงี้ยพอได้นะ แล้วก็เราเอาตัวใหญ่ มาครอบมา ใส่ไว้ ไอ้ยะ เมลี่ อย่าไปเผลอใส่คำว่านีออนนะครับ เวลาทำ keyword อะ อะไรที่มันพิมพ์ออกมาไม่ได้จริงๆอ่ะเขาจะไม่ให้ใส่ ทฤษฎี9ช่องครับ ทฤษฎี9ช่องเหลือบานเลย9ช่องตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนี่ผมเห็นไอ้นี่ผมจะทำไอ้นี่ นี่ ตัว Open เนี่ยเอาออก เราดูเอาเป็น 2023 ที่จริงนะ2023นี่เด่นๆไว้เลย เด่นไว้เลย ไอ้จัดเมลี่เนี่ย แต่สีมันนะถ้าเอาเข้าจริงคือสีไอ้ตัว just มันควรจะทับกับสีขาวเนี่ยถูกต้องแหละ อยากได้เป็นทรงนีออน สีได้แต่คำถามคือเดียวนะ มันต้องมีไอตัวแหวนน่ะนะ wedding ring ลองหาก่อน wedding ring ดูก่อนว่ามันจะมีไอตัวขาวๆแบบ work ไหม พยายามคิดไอเดียเพิ่มไงว่าถ้าเอาแหวนมา จะดู work ป่ะ ลองดูก่อนนะ ไม่ work คือดูให้มันเนียนตากันเพิ่มเติมหน่อย อย่างเงี้ยพอได้23เนี่ย มันทื่อไปคำถามมันทื่อไปกำลังหาไอเดียอยู่ว่า ทำยังไงให้มันไม่ทื่อ ถ้ามาวางเงี้ย ไม่ balance ทุกอย่างไม่โอเค ทุกอย่างไม่โอเคคือไอตัวนีออนกับนีออนไอตรงกลางเงี้ย คิดก่อนยังไงให้มันดู work ขึ้นว่า ว่าตรงมุมเนี้ยมันจะเหลือ ตรงมุมนี้มันจะเหลือ คิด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 กันลองหากันหา element เนี่ย พอที่จะมีอะไรเข้ามาได้บ้าง ดอกไม้เหรอ มีอะไรอีก คือสไตล์ผมอะคือ การออกแบบสไตล์ผมคือ เน้นเต็มอะฮะ มันต้องมีพื้นที่ไอ้พื้นที่อย่างเงี้ย ผมจะไม่ค่อยขอดเอวอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะชอบ หาแบบ arrow ไหม เดี๋ยวมี arrow ตัวแบบ work work สักตัวหนึ่ง เอามาเสริม arrow arrow มันไม่ควรจะเป็น arrow นะ นี่คีย์ดื้อๆเลย wedding cake wedding cake ไม่ใช่ wedding ring อันนี้ใช่ ลองหา wedding ก่อนว่ามันจะมีอะไรที่เราเอามาทำเพิ่มเติมได้ นกเหรอ ก็มีความน่าสนใจ อยากได้ flower นะ แต่คำถามคือ อย่างเงี้ย flower อย่างเงี้ยไม่ work ไม่ work ไม่ work ถ้า flower เป็นถ้าเป็น อย่างนี้ล่ะ ดูกันนะครับ มันเป็นงานนีออนนะ มันดูไม่มุงมิมัน ถ้าถามผมก็มันดูไม่เข้านะ ลอง test กันนะ ทุกอย่างเป็นการ test ครับผม ได้ไม่ได้ก็ว่ากัน นี่อยู่บนอันนี้ต้องเด่น อยู่หน้าสุดเลย to front เลย เพื่อ ให้มันอย่างนี้ ก็ให้มันกิน ลักษณะสีเข้าไป พอได้นะฮะจบนะฮะเป็นไง ออกแบบง่ายที่สุดนะฮะ โหลดครับ โหลดซะ background นะครับ แล้วก็ background ใส่นะครับ transparent นะครับ ดาวน์โหลดซะ ตอนแรกว่าจะทำเสื้อสีขาวเอาไปเอามาเสื้อสีดำเหมือนเดิมนะ เอาไปเอามาเสื้อดำเหมือนเดิมนะฮะ ยิ่งจัดองค์ประกอบเยอะครับยิ่งคิดนานครับมันจะเละ ไม่ต้องคิดนานเอามาจับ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 ใส่ งานปะแปะนะฮะ เรียบร้อยนะครับเอาไปใส่ create ขอให้ได้วันละ1ลาย เป้าหมายผมก็คือผมจะไลฟ์21 วันนะฮะจะสร้างวินัยในตัวเอง แล้วก็เลือกเป็น สี ดำตัวเดียวพอละ ที่อื่นไม่เอา ดูแตกๆไอ้ตัวจัดนี่ไม่ค่อย work เนาะ พอใส่ปุ๊บไม่ค่อยดี ดูไม่ work เลยอ่ะ งั้นก็ เอาจริงคือ ดูไม่ดีเลยอ่ะพอใส่เสื้อปุ๊บนี่ลายแตกแตกเลยแตกเลย ไม่ work เลย เปลี่ยนแม่งเลย เอฟเฟกต์เอาออกซะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวครับ ข้างล่างครับเอฟเฟกต์เอาออก เปลี่ยนเป็นสีขาวครับ เราจะจัดเอฟเฟกต์มาเพื่ออะไร อย่างนี้ยังจะดีสักกว่าอีก จัดนี่ใช่ไหม เป็นไง อึ้งเลยจัดมาตั้งนานเพื่อ เลื่อนลงมา ก็มันลงเสื้อแล้วไม่สวยอ่ะ ลงเสื้อไม่สวย ก็ทำใหม่สิ ขาวแม่งเลยไปคิดซับซ้อนทำไมวะ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดครับ เรื่องการออกแบบมันคือ รสนิยมนะครับ รสนิยมนะแก้ได้แก้ได้ของนี้มันแก้ได้ของอันนี้แก้ได้ เรามาวัดกันเลยว่าไอ้สองลายเนี่ย อันไหนจะขายได้ ขายไม่ได้ทั้งคู่ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะไหนๆก็ทำมาแล้วสงสารมัน 13.075 เอา keyword ชาวบ้านมาเลยง่ายดี เพราะว่าเราทำปีหน้าเราไม่ทำปีนี้ไง เราก็เอา just Mary เราขึ้นหน้า นี่ทำแบบเร็วนะฮะ ทัวร์กันไปนะครับ wedding ring wedding อะไรอ่ะ เหลือตั้ง14ตัวอักษร ไปดูข้างล่างหน่อยสิ เดี๋ยวมีคีย์ไหนเอามาทำได้ แต่ wedding ring แต่ Mary ครับแบบ จะ wedding planning wedding planning อันนี้เพราะมันต้อง plan ไง เราแต่งตั้งปีหน้าไม่ plan ได้ไง ตัดคำนี้ออก 3 2 making เปลี่ยน22เป็น23จ้ะ แล้วไอตัว band นะครับ band ก็ ผมคิดง่ายๆนะ อย่าไปทำตามผมนะมีเวลาน้อยนะครับ3 ทุ่มมีสอนต่อ <laughs> มีเวลาน้อยนะฮะ จัดเมลี่ เดี๋ยวใส่มัน room นะไม่เราไม่ได้ใส่นะตรงนี้ room just Mary 2023เพราะผู้ชายต้องเป็นคนใส่อ่ะ ขอแต่งงาน ใส่ ตี นี่ไป กด Public Reject นะ หาเลยทีเดียว นะฮะ คือ keyword เนี้ยผมมั่นใจเพราะว่าผมทำมาบ่อย แต่ถ้าถามว่าถ้ามัน reject ก็ เหตุผลคือไม่ได้เช็คนะฮะ ก็เอาอีกอันนึงนะครับที่มันเป็นลายสีขาว อันนี้ก็ลงเสื้อดำอย่างเดียวนะครับ dark อ่ะใส่โซน dark ก็ได้ แดงไม่ dark แดงไม่ dark โอ้ dark dark หน่อยน้ำเงินไม่ dark นี่ที่จริงอยากให้โชว์แค่ สีดำตัวเดียวนะครับ 13.07 จัดเมลี่เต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 เป็นนิ่งเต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  ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน Groom Squad Party ไอ้ matching เนี่ยเอาออกนะ เดี๋ยวมันเหมือนกันไปเลย groom นี่ใส่ groom squad เข้าไป planning ตัว planning ที่ยิงอ่านคำไหนคำไหนที่มันอยู่หน้าเสื้อก่อน อันไหนที่มันเป็นตัวหลัก อันนี้คือ main นะ main ไอตัวนี้คือ main ไอตัว bullet point 1 bullet point 2ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับใครสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้น กด publish ปึ๋ง เรียบร้อย ดูซิ reject ไปเลย processing ครับ processing อยู่ อันนี้ก็ที่เราลงกันไว้นะครับ เดี๋ยวก็สักระยะหนึ่งเราก็จะเอาออกนะฮะ สักระยะหนึ่งถ้ามันขายไม่ได้ เราก็จะเอาออก เรียบร้อยวันนี้ เสร็จไปหนึ่งงานนะครับ จะได้ทำงาน ประเด็นคือที่อยากออกมาทำก็คือออกมาทำงานนี่แหละนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำงานกัน เวลา เข้าออก Account นะครับ พยายาม sign in แล้วก็ sign out ให้ด้วยนะครับ sign out ออกให้ด้วยนะครับเราก็กด sign out อันนี้เรียบร้อยแล้ว